มวยค่ายนักเรียนทุกตัวแล้วก็สนับสนุนตลอดครับเกียรติทรงฤทธิ์ครับ พรุ่งนี้ก็ฤทธิเดชนะเป็นช่อง3ฤทธิเดชครับอีกคนนึงครับฝากเชียร์ด้วย ครับ
เพชรทองด้วยครับช่องห้า
เพชรทองด้วยนะช่อง5พรุ่งนี้หลายตัวครับมวยนักเรียนช่วงนี้ก็
ช่องสามคู่เอกแล้วก็ช่องห้าคู่เอกครับ
ต่อยทุกเสาร์อาทิตย์ ครับ
ครับผมเอาละครับผม
ฝากตามเชียร์ด้วยครับเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับยินดีด้วยครับ ครับผมยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวส่งมาให้
โอเค
มันครับพี่ขอนิดนึง
ดีครับ
มันเป็นของเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ หมัดก็หนักอยู่ครับผม
ครับช่วงต้นๆนี่ดูหนักเลยเขาเตะขาต่อยหมัดครับ
ครับก็เจ็บอยู่ครับแต่ว่าก็พยายามเก็บอาการครับ
หลังจากหมดสองยกนะเบนบอกว่าไงบ้างครับช่วงเข้ามุมมา
ก็ให้ระวังหมัดครับให้เตะซ้ายเยอะๆครับ
เห็นผู้ชกเราบอกว่าเรานิ่งมากวันนี้เขาพยายามทำทุกวิถีทางเลย
ครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็เตะซ้ายน้อยไปหน่อยครับเขาใช้เตะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยกล้าเตะเท่าไหร่ครับ กลัวเขาจะฮุกซ้ายสวนมาเลยไม่ค่อยกล้าเตะ
แต่ว่า ก็กลัวโดนหมัดเขาก็ทำให้ออกอาวุธน้อยไปหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าโดยรวมก็ทำได้สำเร็จชนะมาวันนี้อยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราเนี่ย
ใช่ครับ ก็ขอบคุณครับที่เชียร์ผมครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับแจ้งเกิดได้แล้วครับก็ไฟหน้าก็ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
ครับผมครับมาที่นเบนนิดนึงครับนเบนเป็นไงบ้างครับเกมสองยก
ก็
อย่างที่บอกครับดูอึดอัดเลยครับ
ครับก็อึดอัดพอสมควรเพราะว่า น้องเขาก็ ไฟท์ที่แล้วก็ แพ้มานะครับเราก็ตั้งใจให้เขาได้เกิดไฟท์นี้
ครับ
นะครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทและทีมงานด้วยที่ดึงเจ้าเมืองทรัพย์มาชกที่นี่นะครับก็
ครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ไฟท์ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องให้ทาง เสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานทางสจ.วิชิตแล้วก็โซเอกคุยกันว่าจะต่อย กับใครที่ไหนนะครับเราก็ยินดีมาชกอยู่แล้วคือเราต้องทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับครับแล้วก็ฝากเมืองทรัพย์ด้วยนะครับเมืองทรัพย์ก็เป็นเด็กที่อายุยังน้อยครับ บางครั้งก็ต้องใช้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ พยายามเสริมอาวุธให้มากกว่านี้นะครับนอกจากเมื่อก่อนนี้เขาจะเดิน หน้าปั้มตีเข่าอย่างเดียวตอนนี้เราก็มีเสริมแข้งเสริมหมัดขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหัวจิตหัวใจเรื่องความเป็นนักสู้ของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอฝากเด็กคนนี้ไปด้วยแล้วก็นักมวยในค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ด้วย ก็พรุ่งนี้มีต่อย3คนที่อตก2คนแล้วก็ที่อ้อมน้อย1คนนะครับก็เด็กทุกคนก็ฝากไปเลยนะฮะว่าซ้อมเตรียมตัวไปอย่างดีเรื่องแพ้ชนะนี่อยู่ที่เกมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมนะเบนครับแล้วก็เมืองทรัพย์ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็น แต่ก็เห็นความพัฒนาในความเห็นส่วนตัวของผมนะก็คือแต่ก่อนนี่น้องต้องจะต่อยแต่หมัดแต่ว่าวันนี้
ต่อยหมัด วันนี้มีตีน
มีใช่ครับมีเตะขามี
มีเตะขามีตีนนะครับ แล้วก็อย่างวันเนี้ยผมมองว่าแค่ต่อยถูกวิธีแล้ว แต่ทีเนี้ยเราเขาไม่ยุบ
ครับ
นะเขาไม่ยุบแล้วเราก็ไม่ยุบเหมือนกันแต่อาวุธมวยอ่ะทรงมวยหน้าเสือ
อืม ครับ
มันไปทางนู้นหมดบรรยากาศทุกอย่างนะครับ
อืม
มันไปทางนู้นหมด เราก็ เพียงแต่ให้น้องพัฒนาขึ้นมาใหม่สู้ใหม่สักวันก็ต้องเป็นของเขาอะนะครับเมื่อเขายังไม่ท้อนะผมเชื่อว่าสักวันเขาต้องสำเร็จ
ครับผม ครับ
นะครับก็ฝากติดตามผลงานเขา ต่อไปนะครับเสกสรรนครชัยเสกสู้
ครับผมครับ ครับ ครับผม
สู้แน่นอนนะครับ
ครับผมพี่เพชรเลยครับน้องเป็นไงเกมส่งยกแรกนี่ดูโอเคเลยนะ
ครับ
ต่อยหมัดเตะขาซับเข้าไปแต่ว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่จังหวะไหนครับเรารู้ตัวไหม
ดูครับทรงมวยเขาดีกว่า
อืม
ดูเขาก็ดีกว่า
กระดูกเรา
เราก็ยอมรับเขาเก่งครับเขาเก่ง
ทรงมวยเขาตั้งรับ เขาโดนเตะขาก็หลายทีเหมือนกันนะ
แต่เขาไม่ออกอาการ
คือว่า
เขาก็เก่งครับเขาเก่งมาก
แต่เราเองก็พยายามจะต่อยหมัด
ยอมรับเขา พยายามแล้วครับ
เดินตั้งแต่ยกแรกถึงยกสุดท้ายเลยว่าง่าย แต่ว่าอย่างที่พี่เพชรบอกกระดูกประสบการณ์เราเป็นรองเขาแต่ก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมโดยไม่รวมถึงผลแพ้ชนะ
ยังไม่พอใจเท่าไหร่ยังไม่พอใจผลงานเลยครับ
มันมีตรงไหนบ้างครับน้องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
หลายอย่าง
อืม
หลายอย่างมาก
เราเชื่อ
แต่วันนี้มีตี
คอยพัฒนาขึ้น
นเบิ้ลมีเบิ้ลมีอะไรก็โอเคอ่ะการพัฒนาก็พัฒนาขึ้นมาอีกแต่กระดูกเราเป็นรองเขาเยอะมาก
อืม
เป็นรองเยอะ
น้องเขาเก่งมากครับ
ครับ
ใช่ครับ
ยอมรับความเก่งของน้อง
วันนี้ก็ทำเต็มที่นะ
ทำเต็มที่
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราหน่อย
สักวันต้องเป็นของเขา
ครับเสกสรรฝากอะไรถึงแฟนที่รอติดตามเชียร์เราหน่อย
กระดูกถ้ากระดูกเท่ากันแล้วก็โอเคแล้วนะอันนี้กระดูกมันห่างกันเยอะ
เปียกฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปครับผม
สู้ต่อ
สักวันต้องเป็นวันของผม
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เสกสรรแล้วก็พี่เพชรแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับครับผม
ครับเดี๋ยวไปดูพอ